Three hours later.
อ้ายในที่สุดครับทุกคนเราก็ถึง BigC กาฬสินธุ์เป็นที่เรียบร้อยครับ อยากสิบอกอยู่ว่าขี่รถตั้งแต่กุมภวาปีจนฮอดกาฬสินธุ์นี่บ่แม่นว่าระยะทางไกลครับทุกคนค่อนข้างสิไกลสาหัสครับจน
ร้อย ยี่สิบเจ็ด
รอจะได้ครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ด
ป๊าดร้อยยี่สิบเจ็ดปวดดาบปวดโกระทนเจ็บเอาไว้นะฮะแล้วก็ปวดแขนมากเลยนี่เบิ่งจากสภาพทีนครับทุกคน
เออป้าปวดหัวใครนี่ปวดดากป้าผู้ชายแบบรออีกเบิ่งเนี่ยเออ
ว่า อันทีนปวดขานี่มึงว่าระหว่างเราเราไปอั่นคืนอันอิหยังเกาะ
นี่นี่นี่ขึ้นบันไดอันผู้สองผู้สี่
บันได พูดถึงกับอันกับเราขี่รถอันใดเมื่อยกว่ากัน
เขาหนาปวดตาเลย
ขาวหั้นเด้
เดี๋ยวตะดิบ
เออ
เดี๋ยวผู้ชายไปก่อน
<laughs> เอาเป็นว่านะครับเนาะเราเข้าไปหาเบิ่งของใน BigC กันดีกว่าครับว่า BigC กาฬสินธุ์มันสิมีของอิหยังน่าสนใจให้เราได้เลือกแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการน่ะคือกระเป๋าแล้วก็เอ่อเสื้อผ้านะครับเนาะเสื้อผ้านี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเราจะเอามา cast เกมครับก็จะเห็นได้ว่าวิดีโอที่ผมเอาลง cast เกมมีแต่เสื้อผ้าเก่าๆครับทุกคนเอาเป็นว่าเพื่อบ่เป็นการรอช้าไปเข้าไปข้างในเลยดีกว่าไปเลย
รอค่ะเอาไปใส่ยัง
หาซื้อของครับทุกคนมาพี่ๆพอเสื้อแล้วพี่นี่
วันนี้นะคะแล้วก็เจอเชี่ยอีกอนต้องไปทางคุณ
โคตรงาม <laughs>
นี่นะคะเราอยู่สถานี
จินจิน จิน จินโอ้
แต่ดูราคาสี่ร้อยเก้าเก้า
เอาจริงๆเสื้อค่อนข้างสิงามอยู่เดะคนจนอย่างเราบ่มีปัญญาซื้อนะฮะ
ไปทางคุณ
นะฮะสิไปอดซื้อครับทุกคน
แล้วก็จะเดินเลาะดูนะคะ
เสื้อค่อนข้างสิสวยเดะเอาจริงเห็นได้เสื้อยืดเออเสื้อยืดพะนะเสื้อยืด
เสียเยอะสองร้อย
ฮะ
สองร้อย
แพงแท้
อยากให้มึงไปอยู่ดีเด้เนาะมึงสิถือถืออันนี้นะคะแล้วก็ได้แต่กระเป๋า
ได้แต่กระเป๋า <laughs> แต่จะเป็นกระเป๋าครับทุกคนพี่มาหามามาเบิ่งหม้องเก่าดูหามีหามีอั่นหามีเสื้อตัวใดราคาถูกๆซื้อ
ป๊าดแต่นี่ก็สองร้อย
อืม
อันนี้ของผู้หญิงนะเพิ่นมีเฮาหยุดหังไว้ส่ำนี้ก่อนอันนี้มีแต่ของผู้หญิง
เนาะ
นี่อยู่บิ๊กซี
อู้มึงอะ แพงแท้วะ
สวย อันนี้สองร้อยกว่าดอกนี้ยังดีกว่าเลยสองร้อยนี่นะคะทุกคนคะช่วยเลือกหน่อย เอาสีไหนดีสีนี้
งบ
หรือสีนี้หรือสีนี้
งบแค่เก้าพันครับทุกคน งบแค่เก้าพันแม่นซื้อปึ๊บเหลือเท่าไหร่เก้าพันลบออกสี่ร้อย
มึงเอาจักตัว
เก้าพัน เอาตัวเอาตัวเดียวตอนแรกกูว่ามาสิมาซื้อประมาณสี่ห้าตัว
เออ
<laughs> สี่ห้าตัว
เอาก็บอกไปเบิ่งของทางนอกเกิน
นี่ร้อยเก้าที่โอ้แต่ว่าเจ็บ
อีนั่นเดี๋ยวร้อยเก้าเก้าของไผของทรายบ่
อ่ะ
เออเอานี่ละร้อยเก้าเก้าน่ะ
บอกกล้าคุยของเขาเขาจะเอากลับมาบอก
เอา
อันนี้ก็สองร้อย
เป็นลูกค้าหรือเป็นลูกน้องตอนนี้นะคะเราก็จะเรียกดูเสื้อผ้าอยู่ มันมืดมากอ่ะ คนเยอะ คนแนม
ถ่ายกองหลังดิ
เขินเอามึงก็ว่าตายเรื่อยๆสวัสดีค่ะทุกคน
ถ่ายกองหลังดิ ยานได้แต่กระเป๋าอยู่เบิ่งทรงเหรอเอาพี่พี่
เราว่าเราจะมาดูเสื้อผ้า เอ้ยกอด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 อีกอด
นะ
มึงมันกระเป๋าหน่อยบอกสวย
ใช่นั่นน่ะ
มึงก็เอากระเป๋าหน่อย
กระเป๋ามันชุงฟรีน่ารักไง
มึงมาใส่ของอย่าง นี่นะคะกระเป๋าสองพัน
แต่
อยากได้อ่ะ
บิ๊กซีกาฬสินธุ์สวัสดีค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่แผนกของเด็กเล่นติดต่อที่รถแคชเชียร์หมายเลขสิบสี่ค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่แผนกของเด็กเล่นติดต่อการที่รถแคชเชียร์หมายเลขสิบสี่ค่ะบิ๊กซีขอบคุณค่ะ
ชื่อฟุตบอลบอลไร
ครับแพงเอาจริงๆในร้านในในหันคอนเออในบิ๊กซีค่อนข้างจะแพงครับทุกคนแปดร้อยเก้าเก้าบาทครับที่มึงเชื่อบ่คันซื้อนี่กูเบิดไปพันหนึ่งอันนี้จะบาทละ
แปดร้อย ไม่ต้องเอาก็
เออ <laughs> บ่ต้องออกเอากันมึงก็บอกง่ายเนี่ยบ่ต้องออก
เราก็จะไม่เอานะนะคะ เราก็จะเดินไป เราก็จะขอพักก่อนเด้อ
ขอพักก่อนอายคน
อายคนนิดนึง
ให้แบบเบียร์แต่กูให้เบียร์ถ่ายรูปให้มันก็มันก็บ่กล้าถ่ายมึง
เป็นยัง
มันจะอายบ่เคยเฮ็ด
เขินเหรอ
เออมันก็บ่กล้าถ่ายเนาะย้านคนอื่นเขาว่าถ่ายเฮ็ดหยัง
แต่ อืม
เสื้อผ้าหม้องใดวะ
นี่นะคะ เราก็จะมาโซนเสื้อผ้า
ไล่นอนจ้าไล่นอนจ้านอนก็ได้ไล่นอนก็ได้เอาบ่เกือบ
นี่นี่ รองเท้าเกิดได้พากูหามึงเนาะ
เออ
แล้วกูโอนเงินให้
เออ
โอนให้อยู่ดอก เอามึงกับพากู
จ้าเฮ้ยเกือบนี่งามเด้ทิน
บ่มักด้วยสองร้อยมึงเอาอยู่บ่
นี่ เอาไล่นอนก็ได้ทินไม่จำเป็น
นี่นะคะรองเท้า
ไม่ต้องจำกัดเวลามันก็สิละลายไป
นี่นะคะ เราเห็นกางเกงนะนี่ก็เป็นรองเท้าเอา
มึงอย่ามาหมอกับมึงเลยเรื่องแถวนี้
เดี๋ยวไปโอ้ยรองเท้าผู้ชาย
ที่มึงมึงใส่มันก็งามอยู่เด้
สองร้อย เอาอีกเห็นรองเท้าอยู่ฝั่งทางผุนอยู่เด้อ
ก็ไปเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิไป
แล้วกูหรือเฮามาเบิ่งเสีย
กูขอซื้อเสื้อตัวเดียวพอเลยกันนี่เสื้อเสื้อเอ้ยกูก็ใส่ตัวเสร็จแล้วเป็นทรงสิวะเสื้อเสียดูครับโอ้โห
เขากล่อง
เออเสื้อตัวงามว่ะ
เสื้อผ้ามีแต่ตัวสวยๆทุกคน
ถ่ายดิ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาดู
มาโซนขนม
อาหารแต่เรามาโซนนม นมลูก
นม สรุปสิมาซื้อนมให้ลูก
เว้ย อันไหนมีอยู่ นี่นะคะแล้วก็เดินดูอาหารนะคะ ลูกโป่งน่ารักมาก
ค่อนข้างสิมีแต่อันนั้นว่ะ มันพี่
บ่อยในผู้หญิงวัยกลางคนที่ต้อง
มันก็จะอยากหัวเราะฮีเรขนมปูไทยทิน
ขณะขึ้นลงบ่อยๆ
เฮ้ยพี่พี่
แพทย์จะใช้การตรวจไฟฟ้า
ที่บักร้ายอ่ะ
อาหารนี่อ่ะของเราแต่อยากกินเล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 อร่อย
เล่เล่เล่อยู่หรอ
มอมี่
เอา คือว่าเล่
ตอนนี้เราก็จะหาดูเลนะคะ คน
เฮดโซ่ก็ได้ เอาบ่เอาบ่
อ๋อแม่เราจะได้ จักบาทละอี
อันนั้นสี่สิบเก้าบาท
อ๋อนั่นดีกอดเล่
เลย
หาสิบแปด
เอาแม่งนี่เอาเบิร์ด
นี่นะแล้วก็เห็นเลแล้ว เลเป็นของโปรดของหนูเลยนะ
ผมคิดว่าไทยไทยดิ ที่ไทยกูดิ ผมคิดว่าเล่นี่ค่อนข้างสิแซ่บครับทุกคนเพราะว่ามีรสโนริสาหร่ายนะฮะเอาเป็นว่าเอารสนี้ก็แล้วกัน พอแล้วฮะประหยัดงบนะฮะงบเก้าพันบาทที่เหลือจะบาทแล้วเบิ่งกันเลยดีกว่า
นี่เดเลอ้าว
พี่หยุด หยุด เอ็มมองได้ซื้อบางนั่น พี่ดิจังหวะมาซื้อสองแถมหนึ่ง
อ๋อหนึ่ง
ซื้อสองแถมหนึ่งสี่สิบห้าบาท เอาบ่
บัว
เดี๋ยว
นี่จะไปแบ่งกันบ่
เออเอาบ่
เออมาโหลด
เดี๋ยวเราเดี๋ยวมันถามมันว่า ซื้อสองยิ่งซื้อยิ่งถึงซื้อสองแถมหนึ่ง ซื้อสองแถมหนึ่งเหรออ๋อเอาด้วย
ตอนนี้ก็เต็มกระต้าเต็มกระตาแล้วนะคะเต็มกระต้า
ขนาดขนาดเล่นยังไงหนึ่งยังเป็นปกติอยู่เอาเป็นว่า
เอาอีมาทางพี่
จะได้
ทำ
ว่าผิดกัน
เอาเป็นว่าเขาก็จะบ่กล้าไปแล้วค่ะคือแบบว่า คนหลายมากหนูเขินอ่ะหนูถือกล้องหนูเขินคนก็แนม
เออ
หนูกับอ่ะ หนูมาตรงที่บ่มีคนทุกคนเบิ่ง น้อยนัก
บ่มีคน ถึงถึงว่ามีคนแต่ว่าก็มีกล่องวงจรปิดนะจ๊ะ
เออ
<laughs> อันนี้ห้องห้องกับมาหอดโซนน้ำแล้วครับทุกคน
เออแต่ก็คิดหิวข้าวอยู่
เออถ้าสั่นเฮาเอาเป็นว่าเฮา
แต่ก็ เอานี่ดิ
ซื้อสนิทกับพ่อก่อนแล้วเฮาก็ไปหา
เปลี่ยนที่มาว่ะ
เปิดที่หามา
อุ้ยเขิน ผู้ชายบอกก้อนมาทางนี้ เอาท่านนี่กับผู้ชายเอาท่านนี่กับผู้ชายเขิน กินกาแฟบ่
ฮะ กินบ่เป็น มันคือหยัง
อันไหน
นี่ล่ะ ไอศครีมพี่
เออเอาเอาเอา
กินบ่ เฮ้ย
นี่นะคะแล้วก็
พอไอศครีม
มาเจอไอศกรีมนะคะ
มันสิบ่ละลายก่อนซะบ่
ผมอ่ะเอากับฟาวเซกกินเลย โชว์หน่อยเร็วโชว์โชว์เนี่ยเราได้ไอศกรีม
ปิดประตูไว้เปลืองไฟเขาเจ้า
อร่อย มานี่ เดินดูบ้าง เราก็ได้แบบ เยอะอยู่นะ ดูดิ เต็มกระตา
หยิบแบบไม่รู้เรื่องแต่ว่าพอไปจ่ายเงินนะฮะเก้าพันบาทยั่วๆจ้าแบบห้ามพ่อเงินมาพ่อไหม
เมิด
ช่วย
เอาน้ำมันพืชไปให้แม่มึงบ่
<laughs> ไหนน้ำมันพืช
นี่ นี่ก็คนเหลือแค่นี้ก็เลยกล้าถ่าย
ไปไปย่างไปโซนจะพาแล้วก็เข้ากับไปเลย
นี่ แล้วก็จะไปโซนเสื้อผ้านะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะโทรศัพท์ที่ลูกค้าใช้อยู่ใช่เบอร์หมายเลขสมาชิกไหมคะปัจจุบัน
ตัดเอาเด้อ
โอเคครับมี
ฮะ
กูบ่ได้ถ่ายเอานะมึง
ไลน์ใช่ไหมคะ
พาอยู่บ่
โอเคค่ะคุณลูกค้าค่ะนำ
ตัดเอาบ่
บ่
โทรศัพท์นะคะ
เนี่ย
สแกนไลน์ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ให้มึงตัดเอา
นี่นะครับงาน
ละลายแล้วบ่อี
ฮะ
ค่ะลูกค้า
ถ้างั้นเอาแบบธรรมดาก็ได้เอาเอาอันนี้
โอ้ยบักดำ
ลูกค้าสามารถคีบเองได้เลยนะคะค่ะที่คีบที่เราขายอยู่ซ้ายมือลูกค้าเลยค่ะ
คิดเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะลูกค้า
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับ
ได้ค่ะ
<laughs> เอาลง
<laughs> เอาลงแล้ว
เอาลงยูทูบ
อีอ่อนแซ่บๆด้วยอี
อะไร
จ๊ะ
ทีนี้โอ้ย
ส่งเรียบร้อยแล้วจ้า
วันนี้นะคะเราก็จะมากิน กินน้ำก่อนก่อนมันสิ
ฮะ
มันสิโอโดนัท
ดูนะ <laughs> อีตีนบอกกันว่าถือดูดอกนัดกันนะ
เราก็จะมาซื้อโดนัทนะครับ อีรองเท้าเขาอยู่ฝั่งไหนวะ
ธรรมดาก็นี่แหละ
ตั้งบ่ได้เนาะ
แค่บาทปุ๊บ
พอและล่ะอุ๊ยเอาคนคือเอาหลาย
เอาไปอ่ะ
พอแล้ว
ต้องเหนียวอ่ะ
เออเอาออกไปเท่าไหร่นะ เราก็จะเช็คกันนะคะ
นี่ครับ อันนี้เอาไว้ไหนครับ
ลูกค้าไม่รับเป็นห้าฟรีหนึ่งไปเลยเหรอคะ
ไม่ครับเอาถุงก็ได้ครับ
ซื้ออีกหนึ่งได้ฟรีอีกหนึ่งเลยนะ
อ๋ออีกหนึ่งใช่ไหมครับ
อีกสองชิ้นเลยค่ะ
เขียนอีกสองทำไมซื้อห้าฟรีหนึ่ง
นี่ครับ
ซื้อเจ็ดฟรีสอง
มันมีตั๋วไหม
เออ
ใช่ค่ะลูกค้าถ้าเป็นโปรมันจะคุ้มกว่าที่ลูกค้าซื้อเป็นชิ้นค่ะ
ครับครับ
อีกหนึ่ง เอา
คือหนึ่ง
เออ ไปค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ถ้าลูกค้าใช้ เอ เอส ลูกค้าก็
หันมา
นี่คือราคาบิลของเขาครับ ซึ่งก็คือ
อีกูอยากอายว่ะ
ซื้อห้าแถมหนึ่งครับทุกคนซื้อเจ็ดแถมสองนะครับเนาะ
ป๊าดโดอุ๊ย Oppo แม่ง
สำหรับโดนัท
Oppo หา
ถือว่า
อุ๊ยจักบาทอุ๊ยหมื่น เอาเกิบอยู่ไสวะหรือกูสิซื้ออันนี้ดี
ได้
วันนี้นะคะเราก็จะมาดูเสื้อผ้าแล้วก็ดูเกิบ
อาหารเรานะฮะ
มัน
ไม่ได้เกือบ ร้อยหกสิบบาทได้หรอทีน <laughs> สองร้อย
รัดผลนะ
ซื้อใส่ไปอันกีฬาสีไหม
ดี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 พอได้ถึงมา
นี่ดีเอาบ่
เกิดมันสิ
ร้อยสามสิบบาทได้ไหม
เดี๋ยว
เอาอันได้เลือก
มีคู่ละร้อย
<laughs> เกือบเกือบใส่น้ำบาน
ทุกคนคะดูให้หน่อยค่ะว่าจะเอาตัวไหนดีตัวไหนสวยอ่ะ อยู่ในกล่องเรา
ดูภาษาอังกฤษงามนี่
เออหลุมหลุมเปิม แซม
เอาทีนเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีแนวแนวใส่อันนั้นบ่วะ
เอาผมไม่ถุงเท้าอยู่
ถุงเท้าหรือจั่งใดต้องถามเขาเจ้า
ใส่เดี๋ยวดู
เบอร์ใด
สามแปดก็ใส่สามแปดสามแปดสามเจ็ดก็ใส่ได้
คู่ละร้อยสามสิบบาท
พี่บนมึงทำอันไหนดี
ต้องถามเขาเจ้า
บัวกูถามว่ากูใส่อันไหนดีใช่ไหม
อันใดดีวะติกูวาดรูปนี่อันนี้
นี่วะ
อันนี้มันบ่ค่อยมีสีสันแหม แม่นนี่นี่อันนี้ เห็นบ่เอองามสีขาวนี่งามแต่ว่าแต่ว่าอย่าไปใส่ลงหน้าลงหยังเด้อ
สามหก แป๊บนึงนะคะไม่ใส่ทับหนึ่ง ทับหนึ่งก็
ได้ตัวนี้ละ
ก็จะเอาอะไรดีนะ โอ้ยที่ตลาดอาหาร เอาผู้เดียวเป็นคนขายอ่าว่าอยู่
ถาม กูจะบ่กล้าถ่ายก็เดินธรรมชาติ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็มาซื้อเกิบ ซื้อเกิบกัน
เกิดสามสิบ
ขอบคุณค่ะร้อยสามสิบ
เราจะได้ก่อสร้าง
นี่
ครับ
เราก็ได้แล้ว
ไล่ไม่ไล่เสือผมครับ ครับ
ป้าออกหากินมาเรื่อยไปได้
อ่ะ เอ็ม เค เอ็ม
เค เอฟ ซี อยู่ใส่
เอ็ม เค
อยู่ใส่
นี่ละ
นี่บ่
เออ
อยู่ใด
ว้าวนี่แม่หมายถึงว่ามึงกินมากินว่า เอ็ม เค
เอา เอ็ม เค ร้านไหนนี่นะ
อันนี้ร้านนี่ละมึงกินเป็นบ่
มัน แพงอยู่บ่ จักบาทมึงกินบ่
บ่รู้ฮะกูบ่กล้าเข้าไปกูกินบ่เป็น
เอา
กูว่า
เป็นหยัง
อ่าเดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวตอบกัน
เป็นมันก็กลัว
กินกูกู ได้แล้วนะครับทุกคนเสร็จละร้อยเก้าสิบเก้าบาททีน <laughs> เป็นจังได เม็ดอะไรประกาศสั่งเนาะบ่เคยสั่งแหมเออนี่เข้าก็ได้แล้วครับทุกคน เนื้อไก่ค่อนข้างมันสิกรอบเลยผมคิดว่าเออน่ากินอ่ะทุกคน เค เอฟ ซี ก็ตอนก็ขนาดปานกลางแล้วก็ได้น้ำน้ำพร้อม
เค เอฟ ซีแมนทีซี
มึงอยากรู้ว่าแก้วละจักบาท
เจ้าเจ้าบ่ะ
สี่สิบห้าบาท
เอามันก็บอกน้ำเขียว
มันบ่มีน้ำแข็ง
ฮะ
<laughs> มันมีน้ำแข็งกูกดมันก็บ่ออกแหม เออ
บอก
เนื้อเนื้อไก่ค่อนข้างสิกรอบแล้วก็นุ่มครับ
หลอดบ่มี เดี๋ยวจะออก
เห็นบ่ บ่มึงมึงหันมึงหันกล้องน้ำมาดีๆไหม
เขาว่า
บ่มึงมึงหันกล้องน้ำมาดีๆไหมมันเห็นแบบเฉพาะตัวไหนมันต้องเห็นจริง
อ๋อ
อ๋อ อยู่คือว่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมานั่งกินตัวนี้กันเด้อ
ต้องในแอปไหมเออ
เราก็จะลองกิน แล้ว มันไม่มีน้ำจิ้มให้เรา ก็จะเป็น
มีอะไรพูดต่อหน้าค่ะ ไม่ต้องแอ๊บแบ๊วแบบนี้คือมันมันคนเขาดูออกนะคะ
เหมือน
เบียร์บักเบียร์เฮ้อ
หืม
มา บักเบียร์เฮ้อ แล้วอวดอีกเดี๋ยว
อะไร
บักเบียร์ทักมันถามมาหากู
เป็น ว่า
มันมันว่าเฮ้อ
เนี่ย
มันถอถอยไหม
เราก็จะกินน้ำวันนี้ไม่มีหลอด เดี๋ยวสงสารพญานาคเนาะ
ฮะ
เป็นแต่สงสารเล่าไหม
พูดเลย
เห็นไหม น่าสงสารเลยทุกคนดู คนยูอันนี้แหมรถเข็นแหม
เออ
โคตรสงสารเราเลย ป้าดมึงเดินเหมือนในแรงกลุ่ม ได้เงินหมื่นละจักบาทวะ
นั่นหรอกแต่ว่ามันสามร้อย
ทุกคนดู
นี่กูว่าตอนท้ายเลย
น่าสงสาร พักกว่ากูอยู่เด่นที่เขาขี่รถมา
อยากกูมาว่ามาหอดกาฬสินธุ์
ขาย่างอะแม่
ฮะ
อันเรียงขาย่างอะแม่
เออ
ก็ที่ว่าปูคุ้มครองเราบักคัก มึงว่าบ่กูยอมรับมึงขับรถแรงบักคัก
มัน เอาเปล่าเนาะ
บ่
หลังจากที่เรากินไก่ เค เอฟ ซี มาแบบอิ่มๆเนาะครับเนาะแต่ว่าเสียดายมันไม่ซอสอ่ะทุกคนแต่ก็แต่ว่าไก่ก็ค่อนข้างสิอร่อยอยู่เด้มันจืด ถึงจืดแต่ว่ามันก็มีความเค็มเนาะครับเนาะนี่เลยสิ่งที่เราได้มาโดนัทแล้วก็ เทสโต้โลตัสนะครับแล้วก็กระเป๋า
แต่เราก็มาเห็นอีสองอีนั่น
<laughs>
ให้เว้า ปะ
เปล่าเอาเป็นว่าเราจะไปปิดคลิปอยู่สะพานเทพสุดาอีกเช่นเคยครับทุกคนเอาเป็นว่าไปกันเลยจ้าขี่รถยาวๆไปเลยเฮา
เฮาก็สิ อีก่อนมึงเปิดอันนี้ดูว่ามันใช้ได้บางอัน
Two hours later.
โอเคครับก็เป็นจะได้กันบ้างครับสำหรับคลิปการพาเที่ยวในครั้งนี้นะครับเนาะป๊าดถือซะว่าเขาขี่รถมาตั้งบักไก่เนาะตั้งแต่กุมภวาปีครับจนฮอดกาฬสินธุ์หลายคนอาจจะหูอยู่ว่ากาฬสินธุ์กับกุมภวาปีห่างกันจากโลครับจากโลคือ
ร้อย
เป็น
ยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดโลป๊าดเขาปวดดาบอะครับน้ำมันนี่เติมได้บ่เกินสี่เทียหาเทียหาเทียกับว่าได้ครับทุกคนปวดดากปวดก้นบักคัก หลังจากที่เขามาจากกุมภวาปีก็ถือว่าหนักหนาแล้วไกลแล้วนี่เขาต้องไปกาฬสินธุ์อีกตัวเมืองอีกโอ้โหไกลอีกครับทุกคนเคิงทางกับว่าได้ครับและในขณะนี้เข้าพามาเลยเลยที่เขาสีได้โดนัทมากครับทุกคนนี่เลย
โอ้ยโอ้ยลมลม
ค่อนข้างสีอ๋อแสบอยู่นิดนึงครับทุกคนเพราะว่าผมกินไปแล้วครับเอาเป็นว่ามาลองชิมอีกตอนหนึ่งก็ได้ครับทุกคน
ตอนหนึ่ง
นี่เลยเอามึงกันแล้วบ่ นี่นะครับ กินดูนะ
กูบีอีควาย
ฮะ
หยาบ
<laughs> โอ้ ก็แซ่บอยู่ครับทุกคนแซ่บอยู่นิดนึงนะเออ จากสิบผมให้เก้าครับโอเค นี่เลย
แล้วก็กินเลนะคะ เพราะว่า หิวข้าวอะ ย้อน มันอะไรวะ ถ้ากิน เค เอฟ ซี แล้วมันมีน้ำจิ้มเนาะเออแล้วแล้วมันก็ทำให้แบบ
อืม
ไม่ค่อยอร่อยแบบนี้แหม
อืม เค เอฟ ซี นึกว่าสิแดมจิ้มเอาแต่ว่าหรือว่าเขาต้องขอบ่
บ้ามันก็ต้องมาอยู่แล้วว่ามัน
อืม
อีมันนี่ดู
อร่อยนะฮะทุกคน
เอามานี่มันก็จับกล่องเลย
เอาเป็นว่านะครับเนาะขั้นไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในครั้งหน้านะครับเนาะเอาเป็นว่าในครั้งนี้พวกเขากับปวดดากมากเมือดมือแล้วครับทุกคนก่อนจะรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปพักผ่อนก่อนเอาเป็นว่าในคลิปหน้านะครับเนาะขั้นไผอยากเห็นคลิปท่องเที่ยวอย่างดีๆแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้พวกเขาก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนก่อนที่จากกันไปผมสิให้ภาพเบิ่งภาพบรรยากาศตอนแรกของสะพานเทพสุดากันครับโอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องโอเค
เราก็มาดูในเอ็นซอกไปแม่อี
โอเค นี่นะครับ สภาพบรรยากาศตอน เย็นนะครับทุกคนสิประมาณนี้ครับ